เมื่อวานตื่นเต้นกับเห็ดเผาะก็พอแฮงแล้ว วันนี้ยังเจอเห็ดละโงกอีก
อันนี้สวนหญ้าเรานะครับ แต่ก่อนเป็นแปลงลูซี่นะครับ นี่ครับ ไถ แล้วผมจะปลูกแพงโกล่านะครับ วันนี้มาดูสวนหญ้าก็โชคดีครับ ได้อะไรนะครับ
เห็ดละโงก
เห็ดละโงกครับ เนี่ยบ่เคยหาเห็ดพี่น้องเอ้ย มาพ้อเห็ดตื่นเต้นว่าซั่น
ตื่นเต้นจังได้ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่พุ้นน่ะ หาง่ายคัก พุ้นน่ะ เยอะแยะเลย หลายคัก หลายคัก เหลือเฟือ เหลือเฟือ เต็ม
แล้วก็ใส่ใบตอง เอาใบตองรองหมวกก่อนวะ
มันเปื้อนหมดแล้ว แต่เราไปดูอีก
หมดแล้วแถวนี้นะ
นี่ตรงนี้
เดี๋ยวจะเดินดูครับ อันนี้ต้นพลวง เอ้ย อันนี้ต้นรังครับ ต้นรัง
เยอะแยะเลย
อันนั้นต้นกรุง ต้นกรุงหรือต้นพลวงครับ นี่ครับ ภาษากลางเรียกต้นพลวง อันนี้ประดู่ ก่อนเป็นสวนป่านะครับ ผมไถปลูกหญ้าครับ นี่ลูซี่ปีที่แล้วนะครับ ปีนี้จะเป็นปลูกแพงโกล่านะครับ ก็เลยไถทิ้ง ปกติเห็ดมันก็จะเกิดตามนี้แหละครับ เดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆ เลาะตามข้างโพนนะครับ ช่วงนี้ฝนตกเห็ดออกครับ หาอยู่หากินครับ น่าจะหมดแล้วครับ เดินไปเรื่อยๆ ครับ
ตรงนี้หรือเปล่า ไม่รู้ นั่นไง ขาวๆ ตรงนั้นน่ะ
ไหน ไม่ใช่
นี่ไงรอยเห็ดเผาะออก แปลว่ามี
อันนี้เห็ดเผาะฝ้ายครับ
ปีหน้าเราก็มาหาอีก
ปีนี้ก็น่าจะมี ไหนครับ ดูซิครับ
แบบหาเล่นๆ เดินเล่นๆ เดินชมสวนเฉยๆ ก็เจอเห็ด โชคดีจริงๆ เลย
ไปเรื่อยๆ ครับ พรุ่งนี้จะมาดูอีกครับ เพราะถ้ามันมีมันก็จะเกิดอีกนะครับ นี่นะครับ
ถ้าคนนอกไม่ได้เข้ามาหาของเราด้วย
เขามองว่ามันไม่มีเห็ดไง
มันไม่ใช่ป่า
ที่มันไม่ใช่ป่า
ที่เห็ดจะออก
แต่มันเคยออกมันก็ออก
แต่ถ้ามีใครรู้ว่ามันออกเขาก็จะมาหาของเราไง
มีแต่คุณศิลป์แล้วรู้ แกมาเคยมาเอาทุกปี
ปีนี้ว่างเฉยๆเหรอ เพราะโควิดทำให้ครูแอฟได้ลงไห่ลงนา
นี่ครับ
ถ้าไม่ใช่โควิด ไม่ได้มาหาเห็ดละโงกนะ
ได้เกือบกิโลนะครับ เขาขายกันกิโล400นะครับ ดูตรงนี้ก่อนครับ ตรงนี้จะเป็นเห็ดปลวกนะครับ ที่ออกเคยออกนะครับ แต่ยังไม่ถึง แค่นี้ครับ สวัสดีครับ